อืมอันนี้สวยอะ
อันนั้นปลาอะไรโอ้ โลมาหัวบากอ๋อโลมาหัวบากนะครับ
หัวบาท
หัวบาท นี่ครับสวยมากนะฮะ ตรงนี้จะมีปลาโลมามาเล่นน้ำนะครับ ก็ถ้าวันไหนโชคดีก็ได้เห็นนะครับ ขณะนี้น้องอูกำลังแบกกล้องโกโปรลงเหวนะครับตอนนี้ครับ โอ้โห นี่ครับทรหดมากนะครับสำหรับ Sanddune นะครับ เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวแนว adventure นะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับที่นี่ครับ ทะเลสวยน้ำใส Hello guy, how are you? How you doing, man? Hello นะครับด้านบนสวยมากนะครับวิว นี่นี่มามาถ่ายตรงกระโดดกระโดดตรงนี้สวย มาถ่าย เดินไปไหนแล้วคุณ hugsia ที่นี่ทรายละเอียดมากนะครับ ดูนะครับ สุดยอดเลย ไอ้ที่เห็นเป็นรูนี่เป็นรูปูนะ นี่ครับ รูปู ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ